สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะครับผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มารายงานตัวเหมือนเดิมสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็ นะ มาจัดการรายการเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นนะครับแล้วตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอนะ ผู้เป็นประธานมากำกับรายการเราเหมือนเดิมนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับผมนะ เข้ามากันได้นะครับนะทั้งหน้าไมค์ถ้าหลังไมค์เสียค่าครูนะครับนอกเวลารายการ นะผมดูดวงเป็นอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นใครจะดูกับผม ผมมีค่าครูครับต้องโอนจ่ายก่อนนะครับนะ นะตามกติกามารยาทกลางนะ เข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถาม เข้ามากันได้นะครับในเวลานี้ ดูที่คำว่าสด นะ ก็ดูกันได้ครับนะผมจะเปิดเฉพาะไพ่ใบเดี่ยวนะครับนะ ครับนะ เข้ามากันครับ เดี๋ยวตอบให้นะครับนะไม่ต้องห่วงครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับ แชร์แล้วน้ำฟ้า นะโดยรวม3วันผมดูแค่คือผมไม่มีโดยรวมครับผมมีเจาะเป็นคำถามครับจบไปแค่นั้นครับนะ เอาล่ะแชร์แล้วนิ้งแฟนเก่ายังรักเราอยู่ไหมไพ่บอกว่าก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ครับผม โดยรวมผมไม่ดูครับถ้าโดยรวมต้องมาดูแบบเซลติคอร์ส10ใบครับ999นะครับนะสำหรับใครที่ต้องการดูเต็มชั่วโมงนะเข้ามาเลย นะ999ครับสำหรับใครที่ต้องการดูเต็มชั่วโมงแล้วดูแบบ10ใบ นะ มีคำถามครับถามได้ไม่เกินภายใน1ชั่วโมงก็มีนะเข้ามาครับผมดูเป็นอาชีพครับผมแบงค์ไม่มีแชร์ ไม่รู้จะตอบทำไมครับนะกดแชร์ให้ด้วยครับถ้าไม่มีผู้แชร์หรือไม่แชร์ให้ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามเองนะครับเพราะว่าคุณไม่แชร์ให้ผม นะถ้าคุณไม่มีผู้แชร์ขึ้นให้คุณทำตามปักหมุดด้านล่างไม่ได้ถือว่าสละสิทธิ์ในการถาม นะอ่ะนี่ก็2คนแล้วสละสิทธิ์ไปแล้วถ้าต้องไม่อยากสละสิทธิ์ก็มีทางเดียวครับกดแชร์ออกไปและเรื่องความรักคุณต้องบอกผมด้วยว่าคุณมีคู่หรือเปล่าหรือไม่มีนะ อ่ะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามอ่ะคุณนกเฮงรวยปังครับ สวัสดีครับนะ แชร์แล้วฟ้าการเงินจะติดขัดไหม ติดขัดแน่นอนครับไพ่ใบนี้ครับนะติดขัดครับ3วันนี้นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละ1คำถามเท่านั้น นะ อ่ะคุณน้ำฟ้าการเงินติดขัดครับไพ่มันเป็นราชาถือดาบดาบเป็นอุปสรรคแน่นอนนะแปลว่าช่วงนี้หาเงินยาก ติดต่อดูดวงหลังไมค์ครับขอมีค่าครูนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท๊อปครับผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม มาแล้วนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรนส์นะแรสตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับ รายการในรอบนี้ นะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์เฉพาะหน้าข้างหน้านี่ผมมีคอมทั้งหมดนี่ก็3ตัวแล้วเนี่ย มีทั้งแท็บเล็ตมือถือแล้วก็มีคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่นะก็ใครจะถามอะไรก็ถามได้ตอนนี้นะคุณนกเฮงรวยปังแชร์แล้วถามได้เลยนะครับนะคุณนกเฮงรวยปังนะเข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับ คุณนกเฮงรวยปังถามเรื่องการเงินเดี๋ยวผมจะดูให้นะ การเงินช่วงนี้ไม่ค่อยเหลือนะครับนะการเงินช่วงนี้เหมือนออกเพราะฉะนั้นพยายามระมัดระวังการใช้เงินหน่อยคืออยากจะได้อะไรมันก็ใช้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 ไปจนแบบเงินไม่ค่อยเหลือนะคุณเฮงรวยปังนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท๊อปนะครับ ผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม นะ มาครับนะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามนะ แชร์แล้ว ชื่ออะไรจ๊ะชื่อหวาน คนที่คุยอยู่ปัจจุบันมีโอกาสจะคบกันไหมโสด มันยังอะครับยังไม่มีโอกาสนะไพ่มันบอกว่ามันเหมือนกับคุยไปก่อนนะจ๊ะช่วงนี้นะยังวางใจ ยังวางอะไรไม่ได้หวังอะไรไม่ได้เลย นะคุณหวานนะไพ่มันบอกว่ามันเหมือนกับคบกันไปก่อนมันเหมือนกับว่ายังไม่มีอะไรที่ให้ทำให้แน่ใจได้นะ คุยไปก่อนนะคุณหวานนะ สวัสดีนะครับทุกท่าน เมตตามหานิยม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ้นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการในรอบนี้ เข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับ มาเหมือนเดิมครับนะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับส่วนใครที่บอกว่าเรื่องการเงินการทองช่วงนี้ ค้าขายไม่ค่อยดีนะต้องการวิธีการเสริมดวงหน่อยนะ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายามเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทสีเวรทสาม เวรชิโยมุตสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทรือคุณเอสละสิทธิ์การตอบครับเพราะว่าคุณไม่มีแชร์ให้ผม ต้องมีผู้แชร์ครับนึกขึ้นเหนือชื่อใครไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์นะดูที่ปักหมุดด้านล่าง ผมให้โอกาสคนละหนึ่งแชร์นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อทุกคนเขามีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อใครที่ไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมขอ ตอบว่าสละสิทธิ์ในการตอบทั้งหมดครับนะ มาครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับ มาครับ นะครับมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ อ่ะแม่หมูแอนพยากรณ์สวัสดีครับนะ เข้ามากันได้ครับคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าใครไม่กดแชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามครับผมนะ มาครับ นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าสละสิทธิ์ในการถามเองโดยธรรมชาตินะถึงจะพิมพ์มาผมก็อ่านให้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะเพราะฉะนั้น หมุดที่ปักไว้ด้านล่างสุด ของรายการนี่คือ กด นะครับนะมีคำว่ากดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นมาเข้ามาครับ ถ้าอยากดูมากๆดูเยอะๆถามแบบ Celtic Cross ถามแบบ10ใบไปด้านหลังครับติดต่อดูดวงกันได้ เอาละครับนะติดต่อดูดวงได้ครับหลังไมค์ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ เอาละ เอ คนที่คุยอยู่ฮ่องกงเขาคิดยังไงจะบินมาหาเราไหมคะ มีโอกาสครับ มีโอกาสมานะมีโอกาสแต่ว่าความสัมพันธ์คงต้องสานไปอีกระยะหนึ่งนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม คือแม่หมูแอนพยากรณ์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าถ้าใครไม่กดแชร์ให้ถือว่าสละสิทธิ์ในการถาม เอากดแชร์ให้ด้วยครับนะใครก็ตามครับนะที่จะถาม ไม่ว่าใครก็ตามช่วยกดแชร์ให้ด้วยเพราะถ้าไม่กดแชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามครับเพราะข้างล่างนี้มีหมุดสีฟ้าที่ปักไว้ว่ากดแชร์ก่อนแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะมาครับ ตอนนี้มีคนแชร์ stream ให้ผมอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะรออีกคนนึงนะ ถามเข้ามาได้ครับ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมไม่ตอบนะครับเพราะว่าดูที่ปักหมุดและให้เข้าใจคำว่าปักหมุดนะครับนะปักหมุดนะเป็นกฎ อ่ะแชร์แล้วกุ้งการเงินไพ่บอกการเงินมีปัญหาครับช่วงนี้ให้ใช้เงินอย่างระมัดระวังแล้วก็พยายามใช้เงินอย่างมีระเบียบนะครับนะณปัจจุบันนี้นะ อ่ะ ไปแล้วนะครับหมดเวลาลงแล้วนะสวัสดีครับ